อันนี้ที่เห็นขั้วหลุดๆนี่คือเราแต่งกิ่งไปนะครับ เอ้ยแต่งลูกไปนะครับผม
โอ้ดกมาก
ลูกก็ ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็อายุปีที่ห้านะครับ ติดลูก ถ้ามันอยู่น้ำไม่มากเกินนะครับ เลี้ยงพอดีพอดี มันจะได้แบบนี้ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้จะมาดูทุเรียนสวนเดิมนะครับ ปลูกแบบผสมผสาน อายุตั้งแต่ เจ็ด ปี แปด ปี สิบ ปี สิบห้า ปีนะครับ โดยประมาณ ต้นใหญ่ๆนะครับ มันจะติดลูกง่าย เลี้ยงลูกง่ายกว่าต้นสาวนะครับ อย่างที่เคยชมหลายๆคลิปของผมมา ดูครับการติดลูกของต้นมีอายุหน่อยนะครับ ทำไมถึงบอกว่าสวนนี้เป็นสวนเดิมเป็นแบบผสมผสานนะครับหนึ่งดูนะครับ การปลูกไม่ได้ยกโคกเดิมๆเลย พื้นที่ค่อนข้างลาดเอียงนะครับ ที่เคยชมนะครับ มีกล้วย มีมังคุดนะครับ มังคุดก็ตอนนี้ก็ลูกประมาณไข่ไก่นะครับ หรือโตเป็นไข่เป็ดก็มีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สนใจที่เน้นทำมังคุดนะครับ ผมผลผลิตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทุเรียนรุ่นหลังเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลังของ ของชุดเรียกว่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วชุดแรกๆโดนฝนไปแล้วก็มีรุ่นโตๆไปบ้างนะครับ ลูกก็ติดค่อนข้างดกนะครับ ปีนี้ แต่ธรรมชาติยังแปรปรวนเรื่อยๆ อาจจะมีการหล่นลงไปอีกนะครับ แต่จะมีการเพิ่มขึ้นไม่มีครับมีแต่หล่นนะครับผมไม่รู้จะไปทางไหนก่อนดี จะไปดูมังคุดก่อน <laughs> หรือว่าดูหมอนทองหรือว่าดูหนามดำอ่ะมาใกล้หนามดำแล้วก็ดูหนามดำก่อนเลยครับ
ค่ะ
หัวน้ำก็ยังเป็นสปริงเกอร์แบบโบราณอยู่นะครับ คือหนึ่งต้นสี่หัวห้าหัวนะครับ แต่เป็นหัวมินินะครับเล็ก ๆ อย่างนี้ครับ เป็นหัวเล็กๆ สายนะครับนี่ครับ ท่อ พี อี สีดำเนื่องด้วยว่าแปลงนี้มันที่เพียงไม่กี่ไร่นะครับ เจ็ดแปดไร่ ก็ไม่ได้ปรับการวางท่อใหม่ครับ เพราะว่าถ้าเราขุดท่อวางใหม่นะครับ ก็จะไปโดนรากของทุเรียนนะครับ เราก็เลยไม่ขุดนะครับ นี่ครับรุ่นแรกครับ ประมาณสองโลครึ่งแล้วนะครับหนามดำของเรา อันนี้รุ่นน้องนะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับ ประมาณสองโลแล้วนะครับ รุ่นแรก ผลใหญ่แล้วครับ ต้นนี้ก็เหมือนเดิมครับ ประมาณห้าสิบผลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถึงเวลาจะตัดจะเหลือสักสี่สิบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะสลัดถ้าแตกใบอ่อน บางลูกที่บิดเบี้ยวก็อาจจะมีหล่นอีกนะครับผม ดูโดยรวมของแปลงที่ปลูกแบบผสมผสานนะครับ เกื้อกูลกัน แปลงนี้ไม่เน้นการใช้ยาเยอะนะครับ ให้มันไปกินกล้วยมั่ง กินมังคุดมั่ง กินขนุนมั่ง กินลองกองบ้าง แล้วก็กินทุเรียนบ้างครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบันไดนะครับ ที่เราใช้ขึ้นไปแต่งลูกนะครับ มังคุดนะครับ ที่เราปลูกแซมกันไว้ครับ มันก็จะให้ผลเลยหักเลย
เปราะมากแล้วค่ะพี่ณัฐ
อ๋อ อ๋อมันหักพอดีกิ่งมันหักพอดีมันเป็นตำหนิ ครับผม นี่ครับมันก็ติดลูกติดผลนะเนี่ยเราไม่ได้ฉีดยามันจะเป็นเพลี้ยไฟอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ดกมาก
แต่เราก็พยายามที่จะใช้สารเคมีให้น้อยนะครับเพราะว่า แปลงนี้มันอยู่ได้เราก็ไม่ฝืนเพราะเนื่องจากว่าธรรมชาติของมันระบบนิเวศมันค่อนข้างจะโอเค ครับถ้าแปลงไหนที่เราปลูกเชิงเดียวเราก็อาจจะต้องถึงยาหน่อยนี่ครับ
มองไกลๆเหมือนมีแต่ใบเนาะแต่พอมาใกล้ๆโอ้โห
มังคุด ใช่ครับ ใช่มังคุดลูกเขาจะอยู่ข้างในแบบนี้ครับผม
อย่างดก ค่ะ จะบอกว่ามังคุดปลาจีนอร่อยมากพันธุ์ชะนีใบเขาจะเล็กใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับชะนีจะใบเล็กๆแบบนี้
แล้วก็หนามก็จะใหญ่กว่า หมอนทองไหมคะลักษณะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ใหญ่
ไม่ต่างกันใช่ไหมคะหนาม
ครับผมใช่ นี่ก็เป็นรุ่นแรกนะครับของต้นถ้าติดรุ่นแรกลูกใหญ่เยอะนะครับรุ่นหลังจะสลัดหมดนะครับเพราะว่ามันดึงน้ำเลี้ยงสู้รุ่นพี่ไม่ได้นะครับผมต้นนี้ปีที่แล้วมีปัญหานะครับตรงนี้น้ำมันจะเป็นแอ่งหน่อยมันจะ เป็น โคนเน่านิดนึงนะครับนี่ขนุนนะครับที่ปลูกแซมไว้ตั้งแต่ อายุก่อนทุเรียนนะครับแต่ว่ามันถูกตัดไปอะไรไปนะครับแตกขึ้นมาใหม่อายุมากกว่าทุเรียนนะครับนี่ ครับอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับขนุนตั้งแต่ผมทำตอนเป็นเด็กๆเลย ครับทำพันธุ์ขายนะครับต้นนี้ ทำพันธุ์ขายต่อต้นนะครับ ได้ ราคามากกว่าทุเรียนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยมีราคาแล้วครับ หลังจากที่ขนุนหมดยุคนะครับก็มาเริ่มยุคของทุเรียนบุกเบิกชุดแรกที่เราได้ทำมาหลังจากรุ่นปู่ของเราที่เคยทำรุ่นแรกเมื่อประมาณหกสิบปีที่แล้วนะครับ ก็มามีรุ่นหลังครับประมาณสิบกว่าปี ครับเมื่อก่อนถามว่าทำไมถึงปล่อยให้มันตาย เมื่อสมัยก่อนนะครับที่เราเกิดมาก็เห็นทุเรียนของปู่ปลูกไว้ต้นระดับเนี้ยครับ มีความรู้สึกว่ามันขึ้นไปกินยากมากเลยมันใหญ่โตสูงสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรเราเอามากินไม่ได้แล้วเมื่อไหมก่อนนะครับทุเรียนก็โลละแค่ แปดบาทนะครับการเอ่อ ชะนีสิบสองบาทสิบห้าบาทหมอนทองสามสิบ สามสิบห้านะครับ เรามีความรู้สึกว่าโหมันทำยากมันกินยากเหลือเกินก็หาไม้ใหม่ๆเมื่อสมัยก่อนที่ฮิตมากนะครับเป็นกระท้อนนะครับโลละร้อยโลละแปดสิบเป็นขนุนนะครับลูกหนึ่งโลสามสิบโลยี่สิบนะครับมันได้ตังค์เยอะณวันนั้นทุเรียนก็ยังธรรมดานะครับสี่สิบห้าสิบ แต่มาวันนี้นะครับทุเรียนนะครับโลสองร้อยครับ หมอนทอง สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วแต่สภาพตลาดนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับอันนี้ต้นไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่า แปลงนี้เน้น การดูแลเป็นอินทรีย์เคมีนะครับไม่ได้เน้นเคมีมากนะครับ บริเวณพื้นที่บางส่วนของเรานะครับก็จะถูกพวก ท่อก๊าซถูก เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับซึ่งต้นไม้ใหญ่นะครับไม่ให้ปลูกขึ้นไปนะครับก็ได้ทำการ ไม่ได้ตัดทิ้งแต่ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็คือปล่อยทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ เห็นแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่นี่ก็คือเป็นระบบน้ำที่เราใช้ในแปลงสวนของเรานะครับใช้ดูดจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ในสวนทุเรียนของทุกแปลงของแทบทุกคนนะครับก็ย่อมมีทุเรียนแบบนี้ติดสวนนะครับต้นนี้ก็อายุนานนะครับแต่ว่าเขาแคระแกนนะครับไม่ค่อยโตเหมือนกับที่หลายๆคนปลูกไปแล้วถามผมว่าเนี่ยมันแค่มันเป็นแบบเนี้ยจะปลูกขึ้นไหมจะเอาไว้ได้ไหมเอาไว้ได้นะครับแต่ให้ดูนะครับเนี่ยมันไม่ทันเพื่อนเพื่อนเข้าไป แปดเก้าปีเขาใหญ่โตมันแปดเก้าปีมันต้นแค่เนี้ยเพื่อนเขามีลูกห้าหกเจ็ดสิบลูกแปดสิบลูกของเขามีอยู่สิบกว่าลูกในต้นที่แค่แกนบางคนอยากเลี้ยงไว้ได้ไหมเลี้ยงได้แต่ท่านก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับต้นนี้ ลูกห่างนะครับลูกจะห่างๆไม่เป็นพวงมากมายนะครับแต่จะไหล ไปเป็นแถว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 นะครับกระจายทั่วต้นประมาณสักหกเจ็ดสิบลูก ร้อยลูกน่าจะถึงนะครับถ้าดูรวมๆ ครับอันนี้ก็หมอนทองนะครับ เดี๋ยวระยะที่มันโตมันแก่นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ ว่า เรา มีการจัดการดูแลอย่างไรนะครับส่วนตอนนี้นะครับให้น้ำนะครับวันเว้นวันนะครับผมเราให้อยู่ที่สามสิบนาทีแต่ว่าเราอาศัยว่าหัวเราเยอะนะครับ หัวเราเยอะเราก็ให้เหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าต้นไหนมันเล็กหน่อยเราก็ลดปริมาณหัวลงนะครับเพราะว่าน้ำเราท่อให้น้ำมันท่อแค่นี้ครับท่านผู้ชมนี่ ครับ ไม่ได้ทำการขุดวางใหม่นะครับตรงนี้ขุดก็โดนรากทุเรียนหมดครับเพราะว่าผมเคยขุดแล้วมันไม่ค่อยดีกับทุเรียนนะครับก็ไม่วางใหม่แล้วครับเอาตามนี้เลย ครับ ปุ๋ย ก็เหมือนเดิมครับเหมือนทุกคนที่เคยให้นะครับแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ สิบห้าห้ายี่สิบนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับสิบห้าห้ายี่ห้าต้องรออีกนิดนึงนะครับยังไม่ได้ให้นะครับผมใบ ตรงนี้นะครับของผม ปล่อยเพี้ยจักจั่นกินหมดเลย ครับ มันฉีดแล้วมันฉีดไม่ทันเราก็ไม่ฉีด ใบในมันเยอะนะครับ ก็ฉีดยาค่อนข้างอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาดูต้นเสริมรากสักต้นนะครับอันนี้ก็เป็นต้นเสริมรากหมอนทองตอคู่นะครับ นี่ครับลูกอันนี้ที่เห็นขั้วหลุดๆนี่คือเราแต่งกิ่งไปนะครับเอ้ยแต่งลูกไปนะครับผม
โอ้ดกมาก
ลูกก็ ใช้ได้นะครับอันนี้ก็อายุปีที่ห้านะครับ ติดลูก ถ้ามันอยู่น้ำไม่มากเกินนะครับเลี้ยงพอดีพอดี มันจะได้แบบนี้แปลงนี้คนทำ คนดูแลก็คือ คนเดียวครับตรงนี้จะจัดการง่ายก็คือผิดถูกเราก็บอกเขาเพราะว่าเนื้อที่แปลงนี้มันแค่เจ็ดไร่นะครับมันดูแลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่งานหน้าเดียวครับผม
ฟ้าปิดแสงอาจจะไม่สวย
ครับ
ไว้เดี๋ยวมาแก้มือใหม่เนาะพี่นัทเนาะ
ได้ครับท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะครับที่จะปลูกทุเรียนนะครับหรือการดูแลทุเรียนต่างๆการวางระบบน้ำนะครับ สนใจ ที่จะใช้บริการ ต้นพันธุ์จากเรานะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง หรือ ผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลทุเรียนนะครับ เราก็มีร้านมี บริษัทที่ผลิต ปุ๋ย ผลิตฮอร์โมนนะครับ ที่จะดูแลทุเรียนให้ของท่านมีลักษณะได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ ที่ท่านต้องศึกษาเพิ่มเติมนอกจากผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วคือ การใช้ความเข้าใจในการใช้ระยะเวลาการใช้ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ เบอร์ของผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้